สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นพริกที่นี้ปลูกไว้ในกระถางค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีอาการนี่ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ใบหงิกงอค่ะ ทุกคน เดี๋ยวนี้จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ โห ทุกคนดูค่ะ ใบหงิกงอ ทั่วทั้งต้นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนี่ก็เลยมีสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะว่า เวลาที่ต้นพริกเนี่ย มีอาการใบหงิกงอแบบนี้นะคะ จะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งคุณแม่ของนี่นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยใช้สูตรนี้ง่าย ๆนะคะ ก็ได้ผลเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสูตรเนี้ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยค่ะทุกคนจะเป็นขี้เถ้านะคะ แล้วก็ที่อยู่ในฟอกกี้นี่นะคะ ก็จะเป็นผงซักฟอกนะคะ ที่นี้ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ ทุกคนนี่ก็ผสมให้เข้ากันดีนะคะ นี่ก็เท ใส่ฟอกกี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดนะคะ ดูแลต้นพริกของนี้กันค่ะ ที่มีอาการใบหยิกใบงอนะคะ เดี๋ยวไปจัดการกันเลยค่ะ
นี่ก็จะฉีดน้ำผงซักฟอกนะคะ ให้ทั่วต้นพริกค่ะทุกคนง่ายๆนะคะ เราก็ฉีดให้ทั่วต้นพริกเลยค่ะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ นี่ค่ะทุกคนถ้าดูใกล้ๆนะคะ ต้นพริกต้นนี้เนี่ยเขาจะมีอาการใบหงิกใบงอเยอะนะคะ นี่ก็เลยทำการนี่ค่ะทุกคนเด็ดยอดเขาทิ้งไปนะคะ เพื่อเขาจะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าต้นไหนที่มีอาการแบบ ใบหงิกใบงอเยอะนะคะ นี่ก็ จะ นี่ค่ะ เด็ดยอดเขาทิ้งไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้แตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ พอนี้ฉีดนะคะ น้ำผงซักฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะตามมาด้วยนะคะ โรยด้วยขี้เถ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปโรยขี้เถ้ากันค่ะ จากที่นี้นะคะฉีดด้วยน้ำผงซักฟอกนะคะ ให้ทั่วต้นพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะตามมาด้วยนะคะ โรยด้วย ขี้เถ้านะคะ เพื่อดูแลอาการใบหงิกงอของต้นพริกค่ะ ง่ายๆนะคะ ทุกคน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ที่เขาใช้กันนะคะ นี่ก็เอามาดูแลต้นพริกที่บ้านของนี้นะคะ ที่มีอาการใบหงิกงอค่ะ ทุกคนนี่ก็จะใช้วิธีนี้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกพริกเนี่ยทีไรนะคะเขาก็เจอ อาการใบหงิกงอนี่เป็นประจำนะคะ นี่ก็ใช้สูตรนี้ค่ะทุกคนง่ายๆนะคะ เพื่อดูแลอาการใบหงิกงอของต้นพริกที่บ้านของนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นิดด้วยนะคะ